บางครั้งแสงไฟที่สว่างที่สุดก็สามารถซ่อนความมืดที่ลึกที่สุดได้ คืนนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่งที่ทั้งโลกเคยหลงรัก แต่วันนี้ทั้งโลกกำลังตั้งคำถามกับเขา และนี่ก็คือเรื่องราวของ จัสติน ทิมเบอร์เลค เมมฟิส รัฐเทนเนสซี บ้านของดนตรี บ้านของเสียง gossip และครอบครัวที่เชื่อในเวทีเล็กๆของโบสถ์ท้องถิ่น เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง ชื่อว่า จัสติน แรนดัล ทิมเบอร์เลค ยืนร้องเพลงในโบสถ์ด้วยเสียงใส โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า เสียงนั้นจะกลายเป็นเสียงที่โลกทั้งโลกต้องจดจำ เขาอายุเพียง 11 ปี เมื่อขึ้นเวที Star Search ครั้งแรก เด็กผมทองใส่ชุดคาวบอย ร้องเพลงอย่างไร้ความกลัว เสียงดนตรีที่ค่อยๆเบาลง ทำให้เห็นภาพของเด็กน้อย ที่มีแสงสปอตไลท์ฉายไปที่เขา และนั่นคือก้าวแรกของเด็กชายคนนี้ ที่กำลังก้าวเข้าสู่โลกของความฝันที่สวยงาม และความจริงที่โหดร้าย ปี 1993 จัสตินเข้าร่วมรายการ The Mickey Mouse Club และที่นั่นเขาได้พบกับเด็กผู้หญิงสองคนที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล คนหนึ่งชื่อ คริสติน่า อากูเลรา และอีกคนหนึ่งคือเด็กผู้หญิงที่ทั้งโลกจะรู้จักในชื่อของ Britney Spears พวกเขาฝึกด้วยกัน ร้องเพลงด้วยกัน เติบโตมาด้วยกัน และจากเพื่อนร่วมงานก็กลายเป็นเพื่อนสนิท ในปี 1993 บนเวทีที่เต็มไปด้วยเด็กอายุ 10 กว่านิดๆ Britney Spears วัย 11 ปี และ Justin Timberlake วัย 12 ปี กำลังนั่งกินขนมหลังซ้อมเต้นในสตูดิโอของ The Mickey Mouse Club Britney ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงจากลุยเซียนาที่สดใสแต่ขี้อาย ส่วนจัสตินเป็นเด็กชายจากเทนเนสซีที่กล้า มั่นใจ และชอบทำให้คนอื่นหัวเราะ พวกเขาที่กลายเป็นเพื่อนกันตั้งแต่นั้น จนกลายเป็นรักครั้งสำคัญที่สุดของทั้งคู่ ซึ่งทั้งคู่นั้นมีกฎเดียวกันในชีวิต นั่นก็คือทั้งคู่ดังตั้งแต่ยังเด็ก และไม่มีใครเข้าใจชีวิตแบบเด็กดังๆ ได้ดีเท่ากับคนดังเหมือนกัน และในตอนอายุ 17-18 ปี บริทนี่ก็เริ่มออกทัวร์ จัสตินก็เริ่มโด่งดังกับวงเอ็นซิงค์ และท่ามกลางเสียงกรี๊ด การเดินทาง การซ้อม การประชุม ความกดดัน ทั้งคู่มีคนเดียวที่คุยได้ทุกเรื่อง นั่นก็คือกันและกัน และจากโทรศัพท์ที่คุยกันยาวหลายชั่วโมง จดหมายที่เขียนถึงกันและกัน บริทนี่บอกกับเพื่อนๆว่า เขาเป็นคนที่ทำให้ฉันรู้ว่าความรักจริงๆคืออะไร และคนสนิทหลายคนเล่าว่าบริทนี่นั้นหลงรักจัสตินเป็นอย่างมาก มากจนกระทั่งวางแผนการแต่งงานในอนาคต พวกเขาถึงขั้นตั้งชื่อของลูกไว้แล้วอีกด้วย อีกทั้งยังเคยพูดกันว่า สักวันเราจะมีครอบครัวด้วยกัน พวกเขาไม่ใช่คู่รักดาราที่ฉาบฉวย แต่เป็นเด็กสองคนที่อยากโตไปด้วยกันจริงๆ โดยในปี 1999 ถึงปี 2001 นี่คือช่วงเวลาที่ประทับใจที่สุดในความรักของทั้งคู่ พวกเขาใส่เสื้อคู่ เล่นมุกตลกงี่เง่า เหมือนคู่รักวัยรุ่นธรรมดา แอบไปกินพิซซ่ากันตอนดึกหลังเลิกซ้อม เต้นเล่นด้วยกันหลังเวที จับมือกันในรถตู้ทัวร์ ส่งเสียงหัวเราะที่เป็นโทนเดียวกัน เหมือนคนที่คบกันมานานแล้ว ซึ่งเพื่อนร่วมทีมวง NSYNC เล่าว่า บริทนีย์ทำให้จัสตินเป็นคนอ่อนโยนขึ้นที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ส่วนจัสตินเองก็เคยบอกว่า เธอคือคนที่ใกล้ชิดผมที่สุดในโลก ในปี 2002 ข่าวลือเริ่มแตกกระจายไปทั่วโลก บริทนีย์กับจัสตินเลิกกัน และแทนที่เรื่องจะจบลงอย่างเรียบง่าย จัสตินกลับทำสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของบริทนีย์ไปตลอดกาล เขาได้ออกเพลง Cry Me a River และในมิวสิกวิดีโอนั้นก็มีนักแสดงหญิงที่หน้าละม้ายคล้ายคลึงกับบริทนีย์ และนี่ทำให้คนทั้งโลกเชื่อทันทีว่าบริทนีย์นั้นนอกใจ เธอถูกสื่อด่า ถูกสัมภาษณ์ด้วยคำถามหยามเกียรติ ถูกตราหน้าว่าเป็นคนใจร้าย และจัสตินกลายเป็นเหยื่อผู้ถูกทำร้าย ทั้งที่ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องจริงคืออะไร จนในที่สุดเรื่องที่เจ็บปวดที่สุดก็ได้เผยแพร่ นั่นก็คือสิ่งที่บริทนีย์เผยในหนังสือเมื่อปี 2023 ว่า เธอได้ตั้งครรภ์กับจัสติน บริทนีย์บอกว่าเธออยากมีลูก และเธอคิดว่าเขาคือรักแท้ แต่จัสตินยังไม่พร้อม และเป็นฝ่ายกดดันให้เธอต้องยุติการตั้งครรภ์ บริทนีย์บอกว่าเขาคือความรักของฉัน ฉันอยากมีลูกกับเขา แต่เขาบอกว่าเรายังเด็กเกินไป และบริทนีย์ยังพูดอีกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต ฉันร้องไห้หนักทุกคืน ซึ่งนอกจากนั้นก็ยังมีข่าวลือที่ว่าในช่วงเวลานั้นบริทนีย์อาจจะนอกใจจัสตินจริงๆ แต่บริทนีย์ก็รู้สึกเสียใจและขอโทษจัสตินอยู่หลายครั้ง แต่จัสตินนั้นไม่รับคำขอโทษจากเธอ หนำซ้ำยังทำให้เธอนั้นกลายเป็นคนที่ถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงนอกใจ เป็นหญิงหลายใจ และยังออกเพลง Cry Me a River เพื่อเป็นการซ้ำเติมเธออีกด้วย ต่อมาในปี 2004 จัสตินได้ขึ้นโชว์ซูเปอร์โบว์กับเจเน็ต แจ็กสัน และในตอนจบโชว์นั้น เขาได้ดึงเสื้อเจเน็ตจนหน้าอกของเธอนั้นหลุดต่อหน้าคนทั้งประเทศ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ เจเน็ตกลับถูกแบนจนไม่มีงาน รวมไปถึงชื่อเสียงที่พังยับเยิน ในขณะที่จัสตินกลับได้งานเพิ่ม ได้โอกาสมากกว่าเดิม และเดินจากเหตุการณ์ครั้งนั้นไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่คือวันที่หลายคนเริ่มพูดว่า จัสตินไม่เคยรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำกับผู้หญิงเลย โดยชื่อของจัสตินนั้นได้ถูกเชื่อมโยงกับดราม่าต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข่าวของความเจ้าชู้ ภาพหลุดจับมือกับนักแสดง ข้อหานำวัฒนธรรมของคนผิวดำไปใช้เพื่อผลประโยชน์ และล่าสุดก็คือคดีเมาแล้วขับ ภาพลักษณ์ของสุภาพบุรุษที่ถูกทำร้ายก็เริ่มพังลงทีละนิด ทีละนิด จัสติน ทิมเบอร์เลค ยังคงเป็นตำนานของวงการพ็อปที่ยังคงเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จ แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นเต็มไปด้วยคำถาม ความเจ็บปวด และความจริงที่ยังไม่มีใครรู้ทั้งหมด และนี่ก็คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้มีแค่แสงไฟ แต่มีเงามืดตามตัวเขาไปตลอดชีวิต ผู้ชายที่ชื่อว่า จัสติน ทิมเบอร์เลค ขอบคุณที่รับชมและติดตาม เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า